แกนนำนปช.ก็มีการประชุมกัน ส่วนหนึ่งก็บอกว่าให้รัฐบาลก็ให้เขายอมยุบสภาแล้ว แต่เขามีเงื่อนไขว่าขอเวลากี่เดือน ซึ่งกลุ่มนายวีระผมณัฐวุฒิ อาจารย์หมอเวงอะไรพวกนี้ก็บอกให้ พอแล้ว รับเงื่อนไขนั้นไปแล้วสลายการชุมนุม แต่แกนนำอีกกลุ่มในซีกหนึ่งก็บอกว่าถ้าเราไปเลิกการชุมนุมเลย แต่ว่ามันมีคนตายเมื่อวันที่ 10 เมษายน
ครับ
และยังไม่มีคนถูกดำเนินคดี
อืม
งั้นถ้าเกิดมีมวลชนบางส่วน ไม่ยอมสลายการชุมนุมเนี่ยคนเขาเหลือน้อยเนี่ยเขาจะไม่ถูกยิงเหมือน 10 เมษาเหรอเลยทำให้มีการถกเถียงกัน สองมุมเรื่องนี้แกนนำที่บอกว่าต้องพอได้แล้วไม่งั้นมันไม่จบ ก็เลย ไม่ขึ้นเวทีเฟดเอาไม่ขึ้นเวทีแต่ไปไหนไม่ได้เพราะว่าเรามีพรกฉุกเฉินออกหมายจับควบคุมตัว 23 คน
ก็เลยต้องถูกล็อกอยู่ในตรงนั้นไป
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น คุณณัฐวุฒิคุณวีระก็ คุณอดิศรอะไรคุณวิสากันทัพก็ เป็นคนที่มีรายชื่อหมด 23 คนถ้าออกจากสถานที่ชุมนุมเนี่ย ตำรวจเจอที่ไหนก็จับไปควบคุมตัว 30 วันตามพรกฉุกเฉิน แม้กระทั่งเสแดงเหมือนกัน นะเสแดงไม่ได้เป็นแกนนำ